วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความน่ารักของสัตว์หลากหลายชนิดนะคะ เป็นสัตว์ที่เขานำมาแสดงในงานของเกษตรอีสานใต้อุบลราชธานี งานถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16-25 กุมภาพันธ์ 2567 ภายในคลิปนะคะจะมีสัตว์หลากหลายชนิดแล้วก็บางชนิดเราก็ได้สอบถามราคามาฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของสัตว์ในงานเกษตรอีสานใต้อุบลราชธานีกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นแพะนะคะ ชื่อพันธุ์แองโก ว้าว หน้าตาเหมือนแพะบวกม้าเลย หน้าตาเหมือนแพะกับม้าผสมกันเลยจ้า อันนี้ก็คือพันธุ์แองโก
หันไปเนไปหยังลูก
ถ้าดูจากข้างหลังนี่ก็คือเหมือนม้าเลยนะคะ แต่หน้าเหมือนแพะ ไม่ยอมหันมาให้ดูกล้องเลย หันมาให้ดูหน้าหน่อยลูก
ทั้งหมดไปทั้งหมดลูกถ่ายกล่อง <laughs> สิเป็นจะตั้งขาง
อันนี้พันธุ์แองโกเหรอ
ค่ะแองโก
แองโกเพิ่งเคยเห็นนะครับ หน้าตาเหมือนม้าบวกแพะเลย
หัวหน่อย
วัวหน่อยวัวหน่อย รอครับรอ นี่สวยเลย มองจากข้างหลังเหมือนม้าเลย หันมาหน่อยลูก หันมาหน่อย เฮ้น่ารักเลยจ้า อันนี้เป็นซุ้มของมหาลัยนะคะ มหาลัยอุบล
ของคณะครับของคณะเกษตรครับ
อันนี้เป็นซุ้มของคณะเกษตรมหาลัยอุบลนะคะ จะมีไก่โปแลนด์ครับ ไก่โปแลนด์ตัวละ800 บาท อันนี้งานเกษตรนะคะ อันนี้พ่อพันธุ์เอามาโชว์เฉยๆนะครับ จะชนกันอยู่แล้วครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ที่เขาเอามาโชว์นะคะ มีประดู่หางดำ ไก่ชี ไก่เหลืองหางขาวนะคะ อันนี้เป็นไก่พ่อพันธุ์ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไก่ดำขนกลับนะคะ ไก่ดำขนกลับตัวนี้ก็ตัวละ200 บาทนะครับ ดำจริงๆนะครับ ขาวอยู่แค่ขนเอง นี่ อันนี้เป็นไก่ดำหางกลับ ขนกลับครับ ไม่ใช่หางกลับ ขนกลับ อันนี้เป็นไก่ไข่วายดอทนะคะ เป็นไก่นำพันธุ์นำเข้าก็ขายอยู่ที่ตัวละ 2,500 บาท เอาไว้เลี้ยงสวยงามนะครับ ไข่ก็เอามาเพาะคงไม่เอามากินหรอกค่ะ เพราะว่าแม่มันตัวตั้ง 2,000 2,500 ซุ้มนี้นะคะ เป็นน้องแพะครับ นี่น้องแพะ น้องแพะก็มี อันนี้เป็นโซนของแพะจ้า อันนี้ไก่ตัวละ500 ถึง 700 บาทนะจ๊ะ นี่คือน้องหมู ส่วนอันนี้เป็นน้องกระต่ายนะครับ เด็กๆสนุกใหญ่เลย อันนี้น้องกระต่ายจ้า
ไปคืนไปคืน ไปดูแพ้
กระต่าย
โอเคไป ตัวละ1,000ก่อนค่ะเพราะว่ากลัวมันหมดกลัวมันจะไม่ถึงวันสุดท้ายตั้งไว้ตัวละ1,000คู่ละ1,800เสาร์อาทิตย์หน้าอาจจะได้หลักร้อย ค่ะเพราะว่าเน้นป้อนนมก่อนนะคะ
ตัวนี้ อ๋ออันนี้ก็คือตัวละ 1,000 บาทนะคะ คู่ละ 1,800 บาท อันนี้เป็นหมูแคระเวียดนามหมูแคระเวียดนามนะคะ ตัวละ 1,000 คู่ละ 1,800 บาท เล่นกันมันเลย
เอากี่ขวดลูกเอาหนึ่งขวดนะคะ
เขียนว่าสวนสัตว์อุบลราชธานี มีตัวอะไรนอนอยู่ เดี๋ยวไปดูจ้า อันนี้ชื่อว่าน้องหมีขอนะคะ โอ้ยโพสท่าหน่อยลูก โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอายครับ พอเห็นกล้องเขาหลบหน้าเลย โอ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยนะลูก อันนี้หมีขอนะคะ น่ารักมากเลย พอเห็นกล้องนี่หนูหลบเลยเหรอลูก นี่เห็นกล้องแล้วหลบหน้าเลยจ้า ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยนะ อย่าตบนะคะลูกขา นี่น่ารักมากเลยจ้า
ขอถ่ายไว้
หมูนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไร น้องถามว่าทำไมไม่มีใครสนใจผมเลย
แล้ว ตัวใหญ่กว่านี้อยู่ที่สวนสัตว์นะคะ เต่าซูคาต้าเป็นเต่าบกที่มีความใหญ่ลำดับที่3ของโลกนะคะ
อันนี้คือเต่าซูกาต้า
อันนี้เรานำ ตัวเด็กมาแล้วก็มีงูหลามทองนะคะ
เต่าซูกาต้าซูกาต้าซูกาต้า
มีของ
อันนี้คือเต่าซูกาต้า ท่าทางจะเป็นเต่าที่แข่งกับกระต่ายแน่เลย เดินไว นี่เต่าซูกาต้า
เดี๋ยวไม้ติดที่คอของ
อันนี้คือนกยูงนะครับ นกยูง รำแพนให้ดูหน่อยสิ
วันนี้มีบัตรส่วนลดนะคะ
อันนี้ก็คือตัวนกยูง
เที่ยวสวนสัตว์ ส่วนลด 30% แล้วก็ บัตรเที่ยวสวนสัตว์ที่โพสต์นะคะ Facebook เช็คอินที่ยอดไม่ถึงจะให้เป็นบัตรส่วนลด
อันนี้เป็นซุ้มของกรมปศุสัตว์เข้าไปดูข้างในกันจ้า
30 ได้อยากจะไปเที่ยวชมสวนสัตว์นะคะ
อันนี้เป็นลูกนกกระจอกเทศนะคะลูกนกกระจอกเทศเขาขายอยู่
เราเปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เลยนะคะเริ่มเปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่ง
อันนี้อายุ1 เดือน อายุ 1เดือนเขาขายอยู่ตัวละ 8,000นะคะนกกระจอกเทศ
ปิดขายบัตร 4 โมงเย็น
ตัวละ 8,000 เลย
นะคะ สามารถไปเที่ยวชมได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ร่วมบริจาคตามศรัทธาได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นนกยูงอินเดียสีน้ำเงิน อินเดียน้ำเงินนะคะ
หยอดได้หมดนะคะ 5 บาท 10 บาท 20 30 เป็นการบริจาคร่วมโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่า
อายุ 1 ปีก็ขายอยู่ที่ตัวละ 6,000 บาท นกกระจอกเทศแพงกว่าอีกนะคะเนี่ย นี่นกยูง
ที่หมดอีกฝั่งนึงมีโลโก้เป็นกล่อง
นกยูงตัวละ 6,000 จ้า
มูโลโก้มันมีสองฝั่งใช่ไหม
นี่นกยูงตัวละ 6,000 อันนี้น้องแพะนะคะ น้องแพะน่ารักน่ารักโพสท่าหน่อยลูก เบ๊ะลองเร็ว น่ารักมากเลยตัวนี้ ตัวน่ารักน่ารักเลย อันนี้ฟาร์มแพะแกะ ยายหลอดห้วยขยุง นี่ครับ อันนี้ที่งานเกษตรอีสานใต้นะคะ อันนี้ขายตัวเท่าไหร่คะ
ตัวหน่อยค่ะตัวละพันค่ะตัวน้อย
ตัวนี้เหรอคะ
ๆค่ะ
อันนี้ตัวน้อยๆนะคะเขาขายที่ตัวละ 1,000 บาท ตัวนั้นนะคะ ตัวใหญ่ๆเขาขายอยู่ตัวละ 5,000 บาท
ทอง
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ก็2,500
ตัวนี้มาเสนอตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ 2,500 จะกินกล้องเหรอลูก อันนี้ 2,500 นะคะ ฟาร์มแพะแกะยายหลอดอยู่ห้วยขยุงเบอร์โทรก็ตามนี้นะคะ อันนี้ไก่ต๊อกอายุ 4 เดือน 4 เดือน สีเทานะครับ สีเทาตัวละ 300 สีน้ำเงินตัวละ 200 ครับ นี่คือไก่ต๊อก นี่นะคะเขาจำหน่ายพันธุ์ไก่งวงนะครับ ไก่งวงสายพันธุ์ใหญ่ อันนี้ก็คือเบอร์ติดต่อเขานะคะ อันนี้ก็คือไก่งวง ตัวเบลเลอร์เบล่าเลย ไก่งวงพันธุ์ใหญ่เลยจ้า อันนี้หนูตะเภา ตัวละ 200
ไปเลี้ยงอยู่นะแต่อย่างแมว
นี่กระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ล็อบหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปหาอีกทีหนึ่งตัวละ 800ฮอลแลนด์ล็อบก็คือไอตัวที่นอนอยู่นี่เลยจ้า อันนี้ตัวละ 800 นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกระต่ายแคระกระต่ายแคระอันนี้เขาขายตัวละ 600 บาท อันนี้กระต่ายพันธุ์ไลฮอนเอส ขนปุยนะครับ โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ตัวละ 250 น่ารักมากเลย อันนี้เป็นกระต่ายนะครับ ตัวละ 180 บาท สวยมากเลยกระต่าย อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ แล้วแต่สีสีฟ้าสีขาวก็ขาย 500 ส่วนส้มกับเหลือง 800 บาท โอ้ หนวกหูจังเลยพวกเจ้าอ่ะ อันนี้นกหงส์หยกนะครับ ตัวละ 200 ดูเงียบๆดีนะครับ ไม่เหมือนข้างบน ข้างบนนี่หนวกหูมากเลยครับเลิฟเบิร์ด อันนี้หนูแฮมสเตอร์นะครับ หนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์ตัวละ 80 บาท โอ้ น่ารักมากเลย นะคะ อันนี้ใจแอนเหรอ อันนี้ใจแอนครับ ใจแอนตัวละ 80 บาท อันนี้หนูจิ๋วๆนะครับ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ตัวนิดเดียวเอง ใส่กระเป๋าได้สบายเลย ตัวละ 120 บาท อันนี้คือลูกเม่นนะครับ น่ารักมากเลยเขาขายตัวละ400 บาท ลูกเม่นน่ารักมากเลยจ้า นี่ลูกเม่นน่ารักมากเลย อันนี้ชูก้านะครับ ตัวชูก้า ตัวชูก้าเขาขายตัวละ600 บาทนะคะ นี่ชูก้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ